นี่จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ วันนี้มาคุยกันในเรื่องของความเชื่อครับ ในการออกรถใหม่ของแต่ละท่านครับ ออกตัวทุกครั้งครับผมไม่ใช่หมอดูครับ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ครับใช้วิจารณาในการรับชมครับ เรื่องแรกนะครับในการออกรถใหม่ครับ ท่านก็จะดูเรื่องของวันต่างๆครับ ว่าวันไหนครับเป็นวันดีครับ มีชัยครับ ก็อยู่ที่สำนักของแต่ละท่านนะครับ มีพระอาจารย์มีดวงจากอินเทอร์เน็ตบ้างครับ ก็ดูครับว่าชอบวันไหนครับ ออกรถวันไหนเวลาไหนครับ เป็นวันที่ดีครับสองครับ บางคนท่านก็ติดในเรื่องของสีเสื้อครับ ว่าสีเสื้อมงคล สีรถมงคลแบบนี้ครับ ออกรถออกมาครับ จะได้นำโชคสามครับ ก็หลังจากออกรถมาก็มีการเจิมครับ เจิมพิธีบ้างให้พระทำบ้างครับ บูชาแม่ย่านางหรือว่าการที่ให้ครับ พ่อแม่ของเราอะครับมานั่งรถครับ จะได้เป็นสิริมงคลครับสี่ครับ ก็คือในเรื่องของการขับรถไปทางทิศเหนือครับ เขามีความเชื่อว่าถ้าออกรถไปทางทิศเหนือครับ ก็จะมีทรัพย์เข้ามาหาเราครับ และสุดท้ายครับหลายท่านที่ขับรถครับ ก็มีความเชื่อในเรื่องของการครับไหว้แม่ย่านางครับ เป็นสิริมงคลครับทำให้เรามีความปลอดภัยในการขับรถครับมีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยได้ครับ ที่ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ